เขาต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมคลิปนี้เราก็มาอยู่ในเกม Penguin ของค่าย PG นั่นเองนะครับทุกคนก็มาเกมเก่าๆของค่าย PG กันบ้างนะครับเพื่อจะได้ดีนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จะดูมาที่500นะครับทุกคนตอนนี้ผมเล่นไปเวลา 6:24 นนะครับทุกคน 6 โมงเย็นนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไป เอาเป็นเบสิกเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคไปครับผม เห็นคนดูบอกว่าเล่นทุน200เกมนี้แตกมาก็เลยมาลองตามดูนะเพื่อจะได้บ้างนะครับผม บอกเลยว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้หวังแบบแตกหมื่นแตกแสนอะไรนะครับทุกคนขอแค่ได้เท่าตัวก็ พอใจแล้วนะครับผม เพราะว่าเท่าตัวก็ค่อนข้างยากนะครับทุกคนในช่วงนี้ แตกแสนนี้ตั้งแต่ผมเล่นมา3ปีก็ยังไม่เคยได้เลยนะ บอกเลยว่ายังยากครับทุกคน คือไม่เคยเล่นครั้งเดียวแล้วได้แบบแตกแสนเลยนะครับผม เต็มที่ก็หมื่นนะครับทุกคน คอมโบที่2ยังไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ต่อหรือเปล่า มีต่ออยู่โอเค ยังได้ไปต่ออยู่นะครับผม ยังได้ไปต่ออยู่ครับจังหวะนี้ค่ะดีก้อนเดียว แล้วเขาให้ด้วยครับทุกคนโอเคเข้าแล้ว เป็น10นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับทุกคน บอกเลยว่าถ้าเกมนี้ไม่ไหลก็ยับอะครับทุกคนค่อนข้างเกลือมากๆนะ แต่ถ้าไหลก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างได้ดีนะครับทุกคน โอเคยังเข้าลายอยู่ คือขอให้เข้าหน้าลายไปเรื่อยๆก็โอเคแล้วนะครับผมเกมนี้ อันนี้เรายังมีหัวใจไว้พลาดอยู่นะครับทุกคน เอาเลยไง เอาเลยไงไม่เข้า โอเค ยังได้ไปต่ออยู่กับทุกคน คูณ3หัวใจเพิ่ม หมดหรือเปล่าครับเนี่ย ยังไม่หมดครับทุกคนจังหวะนี้ โอเคหัวใจมาเพิ่มอยู่ ไปอีกแล้ว อ่ะยังได้อีกนิดนึง จบแล้ว โอเคก็จบไปที่ 422 นั่นเองนะครับทุกคนก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ อ่ะลุยกันต่อนะครับผม มาอีกหรือเปล่า ไม่มา ยังไม่เคยได้แบบเล่นเกมนี้แล้วไหลสุดๆเลยนะครับทุกคน มาแล้ว2แล้วก็หมดแล้ว โอเคได้ต่ออยู่ ต้องมาแล้วปลาดอกนี้ ไม่มานะครับผม อ่ะรัวไปเลยแล้วกันนะ โอ้โหอะไรจะฟรีขนาดนี้ ฟรียังเยอะครับทุกคน โอเค ได้แล้ว ขอแจมๆเธอรอบนี้ เปิดดอกก็เงียบไปแล้ว โอ้โหไม่มาเลยแบบนี้ก็เกลือครับทุกคน เรียบร้อย ยังได้ไม่ทันไรเลยนะครับเนี่ย เหมือนเขาเริ่มรู้เยอะแล้วครับทุกคน เพราะว่าส่วนมากผมเองได้เท่าตัวผมก็เลิกแล้วนะครับทุกคน บอกเลยว่าช่วงนี้นี่ได้ไม่ถึงเท่าตัวนะครับผมขึ้นมาประมาณแบบสมมติว่าทุน500เนี่ย ขึ้นมาประมาณ100-200ก็เตรียมกินแล้วนะครับทุกคน มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า อีกอันเดียว ไม่มาเฉย อันนี้ปลดสวยนะครับเนี่ย ได้ต่ออยู่ อีกนิดเดียว ยังไง ไม่ได้นะครับผม จะมาอีกไหมครับเนี่ย หลังๆทรงไม่ค่อยดีแล้วนะครับทุกคน ไล่ดีๆหน่อย ไม่ไล่นะครับผม ไม่มาอีกแล้ว ตอนนี้เริ่มลดลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคน มาเถอะ มาหรือเปล่าเอ่ย ไม่มา เทอร์โบไปด้วย เพื่อจะดีขึ้น ไม่ได้ต่อเลยนะครับเนี่ยหลังๆ หมดแล้วหรอ ให้มาแค่2รอบอะครับทุกคน แล้วก็2รอบที่ไม่ได้แตกอะไรด้วยนะ ปิดเทอร์โบนะครับผม จะหมดเลยครับทุกคนตอนนี้ ก็ไปเดียวยาวๆไปเลยนะ มาหรือเปล่า ไม่มาก็หมดแล้วนะครับผม ยังไงเอ่ย โอเค หมด เกือบหมด จะได้ดีหรือเปล่าเนี่ย เปิดดอกแรกเงียบไป โอ้โห เงียบหมดเลย ในเกมนี้คือถ้าไม่มีคอมโบก็คือจบเลยอะครับทุกคน คือถ้าไหลดีก็ได้เลยครับผม ถ้าไม่ไหลเลยแบบนี้ก็จบ อะไรครับเนี่ย คือรอบนี้พอให้ได้เล่นบ้างก็มีรอบแรกนะครับทุกคนรอบอื่นไม่ได้เล่นเลยนะครับผม เขาไม่มีหน้าลายอ่ะ เฮ้ย อีกอันเดียว ไม่ให้เฉย จากที่เกือบหมดตอนนี้เริ่มกลับมา ถ้าคิดจะไม่ให้จะยื้อไว้ทำไม เฮ้ยยังได้ต่ออยู่เอาได้เฉยมาครับทุกคน ไม่อยากดีใจแล้วอะ จบแล้วหรือเปล่าจบ เขาไม่ให้เราแล้วครับทุกคนมองดูแล้วนะ รอบนี้ก็มีขึ้นให้อยู่บ้างนะครับในช่วงแรกนิดหน่อยนะครับผมแล้วเขาก็ ไม่ขึ้นให้อีกเลยครับทุกคน อันนี้น่าจะหมดจริงหรือเปล่าครับเนี่ย โอเครอบนี้หมดจริงนะครับผม อ่ะสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับทุกคน ยังไงรอบสุดท้าย จบ อ่ะเบสซีได้อีกรอบเพอร์ฟุกมา โอเคก็เรียบร้อยไปตามระเบียบนะครับทุกคนสำหรับเกมแพนกวินนะครับทุกคนบอกเลยว่าที่ได้เล่นจริงๆมีรอบเดียวนะครับรอบอื่นก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับทุกคนแต่ถือว่าเข้าบอยอยู่นะครับทุกคนแต่ไม่ได้เล่นนะครับผมในครั้งนี้นะโอเคก็ไม่ว่าจะได้จะเสียผมเองก็ลงให้ดูอยู่แล้วนะครับทุกคนก็จะได้เห็นทั้งแง่ดีแล้วก็แง่ไม่ดีในโซนตรงนี้นะครับทุกคนจะได้เห็นทั้งสองแบบนะครับผมแล้วก็ลงตามความจริงแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมถ้าใดได้ดูทุกคลิปก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับส่วนคนดูใหม่ก็แนะนำว่าดูให้จบจะดีกว่านะครับทุกคนก็ทุกช่องไม่ได้จะเหมือนกันหมดนั่นเองนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้เนี่ยก็ลืมฝากกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บายนะครับทุกคน